สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวกว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ นั่งได้ เจ็ดแปด คนเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยค่ะ Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q Limited Gear Auto top สุดมูนรูฟไฟฟ้านะคะคันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถครอบครัวน่าใช้มากๆเลยนะคะ Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q Limited Gear Auto ปี สองพันเจ็ด ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ รถสีดำดูดีมากๆเลยนะคะ มีมูนรูฟไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้าอีกต่างหากนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ รถสวยมากๆเลย คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะ รายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เบาะหลังพับได้ด้วยนะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยค่ะ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ แม็กก็สวยค่ะ ด้านหลังกว้างนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ top สุด Q Limited นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ ใครมองหารถครอบครัวผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ เจ็ดพัน บาทนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น body สวย ต้องเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเป็นเครื่องยนต์สองผ่านเบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยๆต้องเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Toyota Wish สองจุดศูนย์ Q Limited Gear Auto มูนรูฟไฟฟ้าปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ยินดีข้อมูลนะคะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนล่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ